ยังจำได้ดีร้อยวันพันปีสิบ่ไหลลืมนาง หากคิดฮอดอายเดือนง่ายๆให้น้องแนมเบิงแนมเบิงแนมเบิงเดือนอีกเกิงอยู่ถึงฟ้า สิส่องทางอายกะสิเฝ้าแนมเบิงดาวดอกเด้อบ่ห่างดวงเดือนเสมือนดังหน้านางสองเราต่างส่งใจหา กัน ก่อนจากเจ้าไป ขอสั่งไว้แน่จักหน่อยแน่จักหน่อยแน่แน่จักหน่อยคิดฮอดอายเพียงน้อยนานนานหน่อยแน่เด้อจอมควัน อย่าเฝ้าเปลี่ยนใจ มีแฟนใหม่หนี้ไปจากกัน คงอีกไม่นานหลอกตาหวานอายสิมา
ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อ
สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบันทาครับพี่น้องครับ จบแล้วครับเต้ยลาครับ <laughs> ตลาดรวยทรัพย์ครับพี่น้องครับ ตลาดรวยทรัพย์ บางพลีครับ ศิลปินกำลังทยอยลงจากเวทีครับพี่น้องครับ
ข้างไหนละพ่อขึ้นนั้นลงมาเถอะ
คือยังไฟดับหน้าเวทียังไฟดับไปแล้ว
ถ่ายรูป
น่าจะ รอลูกสาวครับ
ได้อันนี้ได้
ปิดวงปฏิปังก็ได้ดี
ได้
ได้ได้ได้
ปีนี้ไม่ได้ไปรับรอง
อีกคลิปหนึ่งอันนี้นะ
กลุ่มพละ
จะเรียกว่า เอามาเดี๋ยวนี้
เมื่อไหร่
มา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  เรียกอะไรวะมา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 
เป็นแบบ
ทำไมเรียกหมาเรียกใครอย่างเงี้ย
เป็นผู้ดีคือ
ไม่เจอมาถามพี่วัดได้ว่างเลย
เขียนเขียน
ไม่ไม่ไม่ใช่
มันเป็นยังไง
ไม่ไปเที่ยวว่า
ผมอยากไปยัง
อะไร
วงนี้ขอให้แตกนะครับ
มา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 
เป็นบ้านหมาโลก
เรียกใคร
ไปเจอกัน
หมาหรือเรียกเรา
ระยองสอดแจก
อุ้ยสอดแจกตัดต่อเลยมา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 ที่รักอะไรมามาอะไร
ไง
มามามา
เอาเงินที่อย่างป่า
พี่น้อง
มาจากป่า
ลงมาแล้ว
ลงมาตอนนี้แล้วได้มาไปกับว่า
ไม่แถวเลยนะบ้านพักมานะนี่เออ
ยาเอามาก่อน
เป็นอย่างเสด็จ
อุ้ยมาขออายจังไหนอีหลาพวกนี้อีหลาก็ได้อันนี้อีหลาก็มาขออายจังสี่ไปน้ำเอกนั่นน่ะ มาขอเงินได้จังไหนพี่น้องแม่แม่เบิ่งดู ว่าก็จะเอาก็เอาไปซะเอาเงินยังหายากอยู่ มาหาขอเอา เอามาแบ่งร้อย
เอาไปแบ่งยี่สิบไปร้อยดิ
ไปอีกอยู่บ่นี่
ไอไอจ้าขยับ
ไปอีกอยู่บ่ ไปอีกอยู่บ่
พอแล้วพอแล้ว
ขอไปรอบนึงแล้ว
ปีนี้คนบอดีนากะแรงนากะแรงแห้งแห้งกักแกนอกักแกนอกักแกนอให้ซอยบอน้องจ้านะน้องก็ขาดน้ำ
หน้าทุ่งหน่อยที่แม่ให้มา ปั่นคันนาจนว่าใหญ่ใหญ่ใหญ่ ยังบอกเคยได้ว่านไทยรอแต่ไอายมาไทย
ดันดัน
นั่งลกหญ้าไปวันวันทั้งแสบทั้งคันกับปล่อยให้มันตรัง หอดฤดูที่ทำกินเอากาปากลงดินบ่ได้
เดี๋ยวไปล้างเสียงลายให้อยู่ใต้ห้าง
เออ
ไอ้ไอ้เฮ็ดจังใด
บอกใช่ไหมเนี่ยเออได้ตักพี่ขาดแล้วพี่น้อง
อายอายจ้ากะยับเข้ามาปล่อยน้ำใส่หน้าให้แน่
น้องน้องจ้าปาดกันแท้นะน้องคือไงคักแท้
หน้าทงน้อยๆยังขาดคนดูแล
โจกไว้ที่นี่ก่อน
ไปแล้วไปแล้ว
พักกันถ่ายรูป
รถไทยหนูก็ได้จักมือแม่หนูก็เถียงกันแต่น้ำใบ
ไอ้รถไทยพี่ที่ไทยสวยอยู่
หนูมันหนูไม่สวย
โอ้ย
หนูเลยว่านี่ก็ได้เอามาถามที่รอบเถียงกันสรุป
บ่ได้
บ่ได้
แล้วพี่น้องนี่แหละครับทุกคนมานี่พี่น้อง
สาวไปเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวแป๊บหนึ่งครับพี่น้อง น้องเนเน่เรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว พี่น้องครับเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ เก็บของครับเตรียมเดินทางต่อครับ
เก็บของ
พร้อมเก็บเต็นท์แล้ว
มดฉากล้ำเลย ก็นอนทุกปากจ้า แรงไม่ตลอด ไม่เราแรงมาหา มาเราไหลแล้วแรงมาหัน แรงมาเก่ง แล้วพูดพี่หาคนสวยค่ะอย่างเงี้ย ไม่น่าเวทีได้อะไรมาฝากดูไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อพัดลมมาให้ วันอาทิตย์เฮ็ดงาน ไม่ยืนไม่ได้เฮ็ดดอก พรุ่งนี้ลานะไม่ได้มานะนี่ ลาสามวันนะ
ไปไหน กี่ตัวอีกอะ
ได้อย่างนี้
เชื่อไหมนี่
บ่เชื่อ
อืมกลิ่นอันนั้นแดงมากพี่หอม
ทุเรียน
ทุเรียน
ไม่ใช่
ทุเรียนจ้าทุเรียนจ้า
ทุเรียนทุเรียน
สัตว์ปีก
ไม่ได้ดื่มไปนะ
ได้เก็บของทุเรียนเที่ยว
มีอะไรกินบ้างเมื่อไหร่บอก
ฮะ แบ่งไปแม่แบ่งไปเลย
หก
อะไรเนี่ย
ไอ้บาย
เลี้ยงลูกพี่เหยียบลูก เลี้ยงพี่เหยียบ
ไอ้เป้า
แล้ว
อะไรจะเอาไปกินอะไร